โอ้ วันนี้มาจุดนี้มามาดูสวนลิ้นจี่มาดูสวนลิ้นจี่เอ๊ะมีคนอยู่ไหมเราจะ เข้าไปถ่ายเขาได้ไหม <laughs> ไม่มีคนไม่มีคนแต่ว่าลิ้นจี่ตัวนี้สุกแล้วทุกคนสุกแล้วสุกแล้วทุกลิ้นจี่สุกแล้ว พันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ยหรือมีคนอยู่ไหมอ๋อมีคนอยู่ เราไปหาความรู้จากเกิดป้าป้า เขาหน่อย ป้าดูสวนลิ้นจี่ โอ้พันธุ์อะไรเนี่ย มีคน มีคนงานหรือว่าเจ้าของสวนก็อยู่มั้ง ป้าขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเนอะ ขออนุญาตเห็นเห็นเห็นต้นลิ้นจี่แล้วสวยอยากมาถ่ายคลิป เออ พันธุ์อะไรครับเนี่ยฮงหวยปะ
นครพนม
พันธุ์นครพนมอ๋อพันธุ์นครพนมที่มัน ขึ้นหน้าแล้งก็ขึ้นได้ทุกที่นะ โอ้ผม พันธุ์นครพนมอ๋อสวัสดีคุณคุณลุง
อันไอ้นู่นมัน ตะวันออกเราเป็นหูหวย
ฮงหวย อันนี้พันธุ์นครพนมจะออกก่อนใช่ไหม แล้วก็ที่เขียวๆผมเห็นเนี่ยก็คือฮงหวยแต่ผมชอบฮงหวยนะผมไม่เคยชิมอันนี้สักทีเลย
หวย เอาลองชิมมาละ
ไม่ไม่กล้าชิมเกรงใจ
เอาเลยเข้ามาสวน
โอ้คุณลุงใจดีมากเลย เอา
กินกะ กิน
<laughs> มาเจอ โอ้เนี่ย แต่มันลูกสวยเนาะลูกใหญ่อ่ะ
ลูกใหญ่อะ
โอ้ผมเกรงใจจังเลย
เอาเลยชิมพอ ว่ามันรสชาติ
<laughs> มามาสวนมาสวน <laughs> มาสวนลิ้นจี่โดยบังเอิญนะเนี่ย อ่ะ
ส่งให้เหรอนะ
อ่าน้องภูมาเที่ยวกันเร็ว ภูมาเที่ยวมา
โรงงาน
ภูมาเที่ยว
เดี๋ยวจะมาส่งโรงงานเลยนี่
ฮะ ภูมานี่มา ไปไหนแล้วอ่ะมาเลยลูกมามา <laughs> ชวนชวนลูกชายลงมาเที่ยวอะไรทีเนี้ย เมื่อกี้กลัวแมลงกลัวไม่เยอะแมลงเยอะไม่กล้ามา คน โอ้ขอบคุณมากที่มีโอกาสได้มาเที่ยว ก็นึกว่ามันจะไม่ไม่เจอมันลิ้นจี่ลิ้นจี่ที่สุกแล้วนะมารอบเนี้ย สวัสดีครับผม <laughs> ขออนุญาตนะครับผม
น้ำตรงวันสวัสดิ์วันแค่ขนมขนมว่ะ วัน
มากครับผม
เอาลองชิมพอ
ขอบคุณมากน้องภูน้องภูมานี่คุณคุณลุงเอามาให้ชิมนี่ลูกโอ้ลิ้นจี่
อันนี้ อืม
อ่าไปไหนล่ะคนที่จะชิมไปไหนแล้วมาไม่มีหรอกไม่มีหรอกแมลงน่ะ มานี่เดินลงตามที่ที่นั่นนะโน่น ป้าสวยมากเลย
ข้างมันหูบะ
สูบได้คำตาย
เออมันต้องกินน้ำตลอดใช่ไหม โอ้ลิ้นจี่นครพนมน้องภูมาทางนี้ลูก
นี่หาร้าน อันนั้นเอาใส่ยันเกานาฮะนะ
อ่าอยู่ไหนล่ะ
กิโลครึ่งก็ได้
อ่า ทางนี้ลูกทางนี้
แล้วตัวนั้นตกตกพันตายได้ครับ
ไปไหนล่ะ
เดี๋ยวจ้า
<laughs> ขออนุญาตเดินชมสวนลิ้นจี่เขาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปต่อครับผมขอบคุณคุณลุงที่อนุญาตให้มาถ่ายคลิป โอ้ลิ้นจี่แม่ใจก่อนขึ้นดอยขึ้นดอยปางปุเลาะ โอ้โห ดูดิพวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
มันกินลุ่มหัวแล้ว ยาขนาดนักอะโตตัวได้แล้ว
โอ้พันพันนี้มันจะออกก่อนออกก่อนพันธุ์อื่นเลยเนาะดีจังเลยได้ขายก่อน <laughs> ขายก่อนราคาดี ขอบคุณมากนะครับ คุณลุงนะขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุก ๆ คนครับผม
มันเหงาตัวละตัวนี้นะ
ยังลุงสูงนักกันเลย